ไปตกปลาเถอะ
อย่าพึ่งสิเล่า
ไปตกปลา
ไม่ไป
เร็ว ไปไปลุกลุกลุก ออกอีกแล้ว วันนี้ได้ปะเนี่ย
ได้ครับ
ได้แน่ใช่ไหม
ได้ครับ
ได้ออก
ได้ครับ
เดินทางไปยังไม่มีจุดหมาย ถึงแล้วบ่อ แต่เราไม่ตีนะเราไปที่อื่น
น่าลง
นี่ถึงไม้แล้วอ่ะ ตี พร้อมยัง
ไม่พร้อมครับ
เดี๋ยวผมไล่ตีปลาก่อนครับเดี๋ยวถ้าได้แล้วเดี๋ยวผมอัพคลิปอีกทีหนึ่งเพราะว่าไม่มีคนถือกล้องให้วันนี้คนถือกล้องไม่อยู่ จะเป็นหมายทุ่งนาแบบนี้เพิ่งเกี่ยวข้าวไป มีมาแต่วันยังไม่มีคนนะครับ นู่น ตอนนี้เริ่มคนมาตีเยอะมาก เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันดีกว่า นี่เดินลุยน้ำมานี่ยังไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย สงสัยวันนี้จะแห้วอีกแล้วมั้งดูทรง เดินไปหาลูกคอกเห็นมันมีลูกคอกอยู่ เดี๋ยวจะเดินดูต่อไปเรื่อยๆครับผมว่าน่าจะมีตัวนะ ลูกคอกเยอะอยู่อะ แต่มันอยู่กลางนามั่งอะไรมั่งเราเดินไปไม่ได้ เดี๋ยวค่อยๆไล่เดินตีไปเรื่อยๆ คิดว่าน่าจะมีตัว แต่ผมขออนุญาตตีปลาก่อนครับพอดี มาคนเดียวด้วยถ่ายได้แค่นี้ สงสัยจะไม่ได้เช่นเคยนะครับท่านผู้ชม ลูกคอกมันก็เยอะนะ แต่มันไม่กัด มันกัดทีเดียวแล้วมันก็หาย แต่ว่าเขาปักเบ็ดกันเยอะครับเนี่ยเบ็ดปักเรียงแถวเลยแต่กล้องอาจไม่เห็นนะ ตรงนู้นก็น่าตีนะ ผมขออยากตีสักแป๊บหนึ่ง ผมมาแล้ว เงียบสนิท ก็จะลองขี่ไปที่อื่นดูก่อน เดี๋ยวปรึกษาคู่หูก่อนแต่จะเพราะว่ามันเย็นแล้วไงครับ ขึ้น แต่ไม่ใช่ปลาช่อนน่าจะเป็นปลาพวก ปลาอย่างอื่น เราตีมันแล้วมันไม่กัด มันไม่มีตัวหรือว่าเราไม่มีฝีมือ เดี๋ยวไทม์เดินต่อไป เป็นไงบ้าง ต๊อก เงียบ มีปะ ไม่มีก็ไปเถอะ มันโล่งไปยังมีตัวดิ กูไปนาอื่นดีกว่าไหม วันนี้มาซ้ำครับเมื่อวานกันที่นี่แหละที่มาเก็บหอย
หมอมหมดแล้วกูเหี้ยจารบีมึง สวิตะบันใจ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ปลาเหี้ยเลยก้านลูกปลานี่บานเลย
มันกัดลูกปลาแต่มันไม่กัดเราไง เดี๋ยวผมขอเดินทางกันครับ
ปลาที่ไหนเนี่ย
ช่อนเลยดิ มันดื้อดิมันเลยทำใช่ไหม นี่ทุกคนเปียกที่ผายหมดเลย
ดูเลยเอาปลามาให้กัน
เดินกันทางลาบเลย เมื่อกี้เห็นลูกคอกเลยหายไปแล้ว เก็บลังมาแล้วแน่เลย จะมีตรงนู้นอุ้ย อ้าว เดินเลยลูกคอกมาได้ไงวะนะ ไม่ได้มาลังนี้ก็ได้ แม่น้ำมันลึกขึ้นลึกขึ้นอย่างนี้ล่ะ บอกถ้าใครเก่งเรื่องการตกปลาช่อนเนี่ยเม้นได้เลยนะครับ สอนด้วย โอ้โห ไปเดี๋ยวผมขอตีสักแป๊บหนึ่ง นี่ทุกคนเดินลุยน้ำมา น้ำประมาณหัวเข่า คอกแต่ตรงนั้นมันขึ้นดำไม่รู้ว่าตัวอะไร จะเดินไปดู ครับ วันนี้ก็ไม่ได้สักตัวนะครับ โอ้โห ลื่นลื่น ถึงเวลาต้องกลับ น้ำก็ประมาณขนาดนี้ครับ
อ๋อครับ
กัดไปกี่ไม้นะ
สองไม้ครับ
แล้วเป็นไง
หลุดครับไม่ได้ตัวครับ
นี่ลูกคอกก็อยู่ตรงหน้านี่นะ แต่แม่มันไม่อยู่แล้ว มันบอกกับลูกว่าอะไรนะ ดูแลตัวเองด้วย
ดูแลตัวเองดีๆนะลูก
<laughs> แม่ไปก่อนแล้ว
มาฟังมาเลยนะครับทุกคน
ไอ้ปลามันอาจจะชอบกล้องกันเลย มึงหมุนอย่างนี้มาเป็นเรือสปีดโบ๊ทเลยปลาที่ไหนมันจะไปกินนะ
อ้าว ช้าก็แล้วเร็วก็แล้ว จะเลือกการแบบไหนอ่ะ
นี่กูตีจนนิ้วกูจะล็อกอยู่แล้ว
ได้ทุกไม้ครับ ฟาง ไปยังเพียงอะไรวะนะ
มึงไม่ได้ตกกับปลาอะไรเงี้ย
ต้องเอาฟางนี่วัว ไม่ตกอ่ะ
ก็ถ่ายคลิปอยู่ไม่เห็นไง
โอ้กูได้ฟางนี่เยอะเลยเนี่ย
ทุกไม้ได้ทุกไม้
ได้ทุกไม้
ตูมช่วยกูด้วย
ฝางอย่างเงี้ย
ปลามันก็ขึ้นนะแต่ไม่รู้ปลาอะไร
ผมหมอ
นะก็เราก็ขอจบมันเพียงคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ไปแล้วนะบ๊ายบายดิ
เออไปเถอะ เฮ้ยเป็นอะไรวะ
เขินกล้องไงดิ
เออว่างั้นเนี่ยไม่ใช่กล้อง ไม้นี้ได้แน่
นี่รวมแล้วไม้จะ10 ไม้แล้วนะ
มาจากฝั่งนู้นนะ มาแปลงนี้ เอามาข้ามไม้นะ มาข้ามไม้ไง น้ำมันถึงนาน
เอาแล้วเอาแล้วแล้ว น้ำบานมาเลย ครับ ตอนนี้ประมาณกี่โลครับ น้ำบานมาเลย
เหนื่อยเลย
ตอนนี้ไม่ได้เน้นปลาแล้วนะเล่นเล่นแล้ว สเต็ปเดิมกลับบ้านมือเปล่า ไปแล้ว bye bye เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่